สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี เอ ที วี สวนเกษตรกลางนาเด้อวันนี้ เอ ที วี สวนเกษตรกลางนามีสาระดีๆจะมาบอกแนะนำชาวสวนยางพาราเด้อพี่น้องเด้อหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาแมงป่อง แมงตะขาบอะไรพวกเนี้ยสัตว์มีพิษอ่ะ กัดต่อยเราอ่ะตามนิ้วเนาะส่วนมากจะตามนิ้วแหละพี่น้อง นะเดี๋ยวมีวิธีบรรเทาความเจ็บปวดนะพี่น้องเห็นไหม ว่าน ว่านในตะขาบ พี่น้องเอ้ย เด็ดบ้านตะขาบมานี่เห็นไหม มันจะมีน้ำขาวย้อยลงมา น้ำตรงนี้แหละ สมมติว่ามันต่อยนิ้วก้อยเราเลยเราก็มาแตะปั๊บเห็นไหม แล้วก็ วนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้แหละไอ้รอยบวมอะรอย ฟกช้ำอะบวมอะรอยพิษมันอะ ยางมันอะมีลักษณะคล้ายๆกับ เหนียวนิดนึงเหนียวนิดเดียวพี่น้อง แล้วก็ เย็นนิดนึงเย็นนิดนึง ไม่เกินห้านาทีพี่น้องเอ้าเอาสามนาทีก็ได้ อาการปวดแสบปวดร้อนอะบรรเทาพี่น้อง นี่บรรเทาพี่น้องไปหามาเด้อนี่เด้อ ปลูกง่ายพี่น้องแค่เสียบนี่นี่ เสียบเข้าไปนี่เสียบตามดินนี่พี่น้อง รดน้ำไปทุกวันทุกวันเกิดนี่เห็นไหมพอมากิ่งเดียวพี่น้องเอ้ยดู เห็นไหมนี่นี่รอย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 เด็ดรอยเด็ดไปไป ไปปลูกเพื่อนบ้านขอเพื่อนบ้านขอนี่ ไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อบรรเทาได้ จากหนักเป็นเบาอ่ะ แล้วเราก็ไม่ปวดแสบปวดร้อนอ่ะนี่เห็นไหมขาวๆเนี่ย มันก็เหนียวนิดเดียวอ่ะเหนียวนิดเดียวอ่ะ ทำดูเด้อพี่น้องเด้อสาระดีๆเดี๋ยวโอกาสหน้ามีสาระดีๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีก นะ